สวัสดีครับผมวันนี้เอา Victorinox สวยๆอีกหนึ่งตัวมาให้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าแสง อาจจะมืดไปนิดนึงนะครับอ๋อลืมไป เดี๋ยว นี่เพิ่งรีวิวไปเมื่อกี้นะครับ เป็นไฟฉายนะครับ เดี๋ยวลองใช้แสงตัวนี้เลยเนาะ พอจะช่วยได้ไหม อ่านี่นะครับ พอจะน่าจะพอช่วยได้นะ ผมขออนุญาตนะครับ หาที่วางก่อนนะครับ คลิปเราแบบเรียวๆนะครับ นึกอะไรได้แม่งถ่ายใส่ตอนนั้นเลยนะฮะ นี่นะฮะน่าจะพอช่วยได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะรีบรีวิวให้มัน เอ่อเสร็จก่อนคลิป อ่าก่อนจะมืดนะครับ ตัวนี้เป็น Victorinox เก้าสิบเอ็ดมิลนะครับ ชื่อรุ่นของเขาก็คือรุ่น Ranger นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเพื่อความชัวร์ใช่ไหม อ่ารุ่น Ranger ถูกต้องแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ เป็น Victorinox หนาประมาณห้าชั้นนะครับ ก็หนาพอสมควรนะ นี่แต่อุปกรณ์ที่แน่นๆเลยนะครับ แน่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้มาดูเดี๋ยว มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านนอกเลยก็จะมี แหนบนะครับแหนบอ่าแหนบใช้งานบ่อยนะครับ ดึงพวกหนามพวก เศษก้างปลาพวกอะไรออกนะครับ ตัวนี้ ชิ้นต่อไปเป็นไม้จิ้มฟันแต่ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าเป็นมือสองเนาะ ให้เอาไว้ ทำความสะอาด พวกในซอก ของ Victorinox ดีกว่านะครับ แล้วก็ตรงนี้ เป็น ที่เปิดไวน์นะครับ ที่เปิดไวน์ก็แน่นดีนะครับ ไม่หลวมไม่คลอนนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ ตัวนี้ จะเป็น คล้ายๆเขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆสิ่วนะครับ คล้ายสิ่วจิ๋วนะครับ เอาไว้ ขูดชิ้นงานไว้งัดแงะ นะครับ ชิ้นงานต่างๆนะครับ มันจะมีคมตรงนี้นิดหน่อยนะครับ นี่แต่ผมได้มามือสองนะ ก็จะมีรอยบิ่นนิดนึงนะครับ นิดนึง นี่ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นต่อไปเป็นไขควงแบนนะครับ ไขควงแบนเล็ก ไขควงแบนเล็กนะครับ นี่ Victorinox ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ระบบล็อกของเขาไม่มีระบบล็อกตายตัวนะ เป็น slip joint นะครับ เป็นแหนบ ดันไว้ล็อกแค่นี้นะครับ เปิดปิดได้เลยนะครับ <laughs> ก็ใช้งานเบาได้อย่าไปใช้งานหนักนะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นฮุกนะครับ เอาไว้ดึงเชือกเต็นท์ดึง เชือกต่างๆนะครับตัวนี้ ไว้ห้อยถุงแกงก็ได้นะ ถ้าถุงไม่ขนาดใหญ่มากนะครับ ก็ชิ้นต่อไปนะครับ นี่เป็นที่เจาะหนังนะครับ หรือว่าไว้คว้านชิ้นงานต่างๆนะครับ ส่วนอุปกรณ์หลักก็จะมี มีดพับ มีดพับเล็กนะครับ มีดพับเล็กอันนี้ก็ยาวประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ก็จะมีมีดพับตัวหลักนะครับนี่ยาวประมาณ สองนิ้วกว่าๆนะครับ นี่สองนิ้วกว่าๆคมนะครับมีด Victorinox เนี่ยคมทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ลับคมง่ายด้วยนะครับง่ายมากๆเลยแหละเพราะมันเป็นสเตนเลสสตีลแบบธรรมดานะครับ แล้วก็เหมาะกับใช้กับอาหารมากๆนะครับเนื่องจากมันทนสนิมนะครับ นี่บางมากเลยนะ ตัดผลไม้ตัดอาหารเนี่ยสบายๆนะครับ อืมแล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับ จะเป็นตัวนี้เป็นตะไบนะครับเป็นตะไบ นี่นะครับ ตะไบสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้เอาไว้สลับตัดเหล็กนะครับ นี่ตัดเหล็กตัดโลหะ ตรงปลายเนี่ยก็สามารถเอ่อเอาไว้ เอ่องัดแงะหรือว่าแคะเล็บทำความสะอาดได้นะครับนี่ แล้วก็ตะไบเล็บได้ด้วยนะคมนะครับตะไบเขาเนี่ยคมกินเนื้อดีเลยนะครับเนื้อเล็บเนื้ออะไรเงี้ย อ่าแล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อ่าชิ้นต่อไปเป็นเลื่อยนะครับ นี่คมมากๆนะครับเลื่อย ฟันสองแถวนะครับ แต่ว่าเลื่อยเนี่ยผมไม่แนะนำให้ไปใช้กับงานชิ้นใหญ่นะเนื่องจาก มันไม่มีระบบล็อกตายตัวนะมันอาจจะพลาดแล้วก็งับนิ้วเราได้นะครับก็ใช้งานได้เลยแหละแต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับระวังอย่างมากเลยแหละ เวลาแบบไม้มันหนีบตัวเลื่อยนะครับแล้วเราดึงมือกลับเงี้ยอาจจะ เนี่ยนึกภาพออกไหมครับอาจจะงับได้นะครับ ชิ้นต่อไปเป็นกรรไกรนะครับขนาดใหญ่ นี่กรรไกรของเขานะครับกรรไกร Victorinox เนี่ยผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับเรื่องความคม คมแบบคมชิบหายฮะพูดภาษาหยาบๆเลยคือมันคมมากนะครับ ใช้งานแบบ เนี่ยตัดเนื้อ ต่างๆตัดเล็บได้ฮะ เนี่ยตัดเล็บได้ เอาเรื่องไหมฮะตัดเล็บได้นะมันคมขนาดนี้จริงๆ แล้วมันก็บางด้วยนะครับเนี่ยผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งแล้วมันก็ทนด้วยนะครับ นี่ แต่ว่าไม่แนะนำให้ไปตัดของแข็งนะอย่างพวก แผ่นโลหะบางๆหรือว่าจะเป็นสายไฟนะไม่แนะนำให้ไปตัดนะครับคมมันจะบิ่นนะครับ คมมันจะบิ่นชิ้นต่อไปนะครับ จะเป็นไขควงตัวใหญ่นะครับแล้วก็ที่เปิดขวดนะครับนี่ แล้วตรงนี้เอาไว้ดัดพวก ลวดพวกเบ็ดต่างๆนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ แล้วแต่เราจะไปประยุกต์ใช้เนาะ อุปกรณ์บางทีมันออกแบบมาให้สมมติอย่างตัวเนี้ย ออกแบบมาให้เปิดขวดก็จริงแต่ว่าเราไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เรา มันก็จะมีหน้าที่หลายอย่างนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไขควงแบนอีกหนึ่งตัวนะครับอ่าแล้วก็เป็นที่เปิดกระป๋องนะครับ นี่ที่เปิดกระป๋องนะครับหมดแล้วนะครับอุปกรณ์ ก็มีหลายชิ้นอยู่นะครับหนาๆเลยนะตัวนี้ ผมได้มาราคาไม่แรงมากนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวดูอีกทีนะครับว่าจะปล่อยขายไหมนะครับถ้าปล่อยขายก็ เหมือนเดิมครับลงหน้า Facebook ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ J E เว้นวรรค T H O N G C H A I นะครับหรือว่า ไปติดตามในกลุ่มก็ได้นะครับพันธมิตรคนรักอุปกรณ์ อี ดี ซี นะครับผมเป็นแอดมินอยู่ในกลุ่มนั้นนะครับแล้วก็เป็นคนก่อตั้งด้วย นะครับถ้าใครจะเช็คเครดิตก็เข้าไปเช็คในนั้นได้นะครับเผื่อหน้าเฟซไม่เจอเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเอามาให้ชมกันกับ Victorinox อ่า ตัวที่ผมได้มาตัวล่าสุดนะฮะไม่ได้ใหม่มากตัวล่าสุดเพราะว่าได้มา หลายเดือนแล้วแหละแต่เพิ่งมีโอกาสได้รีวิวนะครับก็ประมาณนี้นะครับกับ Victorinox เก้าสิบเอ็ด มอมอ นะครับเก้าสิบเอ็ดมิลลิเมตร นั่นเองนะครับรุ่น Ranger นะครับนี่รุ่น Ranger นะครับฟังก์ชันก็เหลือๆเลยนะครับครบๆขาดอย่างเดียวคือแค่ไม่ไม่มี อะไรนะเขาเรียกไม่ไม่มีคีมนะครับถ้ามีคีมนี่แบบ ครบเลยนะครับแต่ว่า Victorinox มันก็มีรุ่นที่มีคีมขายด้วยนะครับ แต่อันนั้นก็จะหนาเข้าไปอีกนะครับอันนี้ผมว่าถือว่าหนามากแล้วนะ เนี่ย แค่โดยปกติผมพกใช้ตัว Victorinox Climber หรือว่ารุ่น Huntsman เนี่ยหนาประมาณ สามสี่ ชั้นเนี่ยก็ถือว่าหนาแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าหนามาก ครับหนามากอยู่นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับถ้าชอบก็ ฝากติดตามกันต่อไปนะครับจะเป็นการสนับสนุนที่ดีมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีอุปกรณ์อะไรดีๆเจ๋งๆเอามาให้ชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม สวยงามนะครับ เป็นของที่มันต้องมีอยู่แล้วนะครับ Victorinox อย่างน้อยติดบ้าน หนึ่งชิ้นนะครับสำหรับสาย อี ดี ซี อย่างเรา นะครับสวัสดีครับผม